เจวะ มาตาปิตุ อาทีนัญจะ ญาตกานัง กาลกตานัง ทีฆรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร พร้อมหอปราสาทผึ้ง และกองเมรุ เพื่ออุทิศส่วนกุศลผลบุญ
เพื่ออุทิศส่วนกุศลผลบุญ
ไปหานายคันชิต พิชิต นายพิชิต
กุลลี
กุลลี ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว
ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว
ถ้าท่านตกทุกข์
ถ้าท่านตกทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
ถ้าท่านถึงสุขแล้ว
ถ้าท่านถึงสุขแล้ว
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
หันทะ มะยัง สาธุการัง สัทธามาเส สาธุ
สาธุ สาธุ สาธุ อนุโมทามิ
เอา จับถวายบัด
บาตรถวาย
จับ เดี๋ยวสิบอกดอก เอา
คันบ่เป็น บ่เคยเป็นทหาร บ่เคยออกรบ ก็
จะปาก พรหมมา อาราธนาพรหมมา
พรหมา จะ โลกาธิปติ สัมปติ กาลัญจริยัง จีวรัง อายาจถา สันติทะสัพพะ ปะราชากะจาติกา เทเสตุธัมมัง อนุกัมปิมัง ปะชัง กราบนิมนต์พระคุณเจ้าแสดงธรรมครับ ครับผม
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะ โต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ โย จะ วัสสะตัง ชีเว ทุสสีโล อะสะมาหิโต เอกาหัง ชีวิตัง เสยโย สีละวันตัสสะ ชายิโนติ สักกัจจัง ธัมโม โสตัพโพติ สู่พระพัสดุพระพุทธศาสนายุคกาลของเดิมแต่เสด็จดับขันธปรินิพพาน แห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น บัดนี้ล่วงแล้วได้ 2,567 พรรษา ปัจจุบันสมัยวันนี้ตรงกับวันที่ 7 เดือนกุมภาพันธ์ วันพุธเป็นปัจจุบันวาร ทางจันทรคติวันนี้ตรงกับวันแรม 13 ค่ำ แม่นบ่ 12 ค่ำ เดือนยี่ ปีมะโรง อันเราเหล่าพุทธบริษัททั้งหลายจะพึงกำหนดจดจำไว้แห่งการล่วงไปขององค์พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็มีในวโรกาสบัดนี้ เอา นิมนต์ฉัน เอามือลงบัดนี้ หมู่ฟังเทศน์ก็เตรียมกัณฑ์เทศน์ ก็จะใส่กัณฑ์เทศน์บูชาธรรม ขอเจริญสุขท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ภายในมีท่านพระโสภณปริยัตยาภรณ์ เจ้าอาวาสวัดบ้านยางเครือ รองเจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ด ภายนอกมีคุณพ่อพร คุณแม่ไทย จันทร์ภูมิ ผู้เป็นเจ้าภาพ ได้ปรารภถึงการอุปสมบทของพระธวัชชัย จันทร์ภูมิ จันทรสาโร วันนี้เป็นการเฉลิมฉลองพระเตาในการบวช โดยมีคุณพ่อพรแม่ไทย จันทร์ภูมิได้ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาต ได้มีโอกาสนุ่งห่มผ้ากาสาวพัสตร์อันเป็นธงชัยแห่งพระอรหันต์สักครั้งที่นี้เป็นครั้งที่สอง เพื่อชีวิตมีความสุข มีความเจริญ ที่สำคัญเพื่ออุทิศบุญกุศลให้แก่ผู้วายชนม์ คือคุณพิชิต
กุลนรี ผู้ละจากโลกนี้ไปแล้ว ดังนั้นเราท่านทั้งหลายบรรดาญาติพี่น้อง ได้ปรารภถึงผู้วายชนม์ วันนี้จึงได้มีการทำถวายสังฆทานแด่พระเจ้าพระสงฆ์ผู้ใหญ่ เรียกว่ามัตตกภัต เป็นภัตที่น้อมจิตน้อมใจอุทิศบุญแก่ผู้ตาย ดังนั้น หากท่านผู้วายชนม์จะทราบด้วยญาณวิธีใดก็ตาม ด้วยดวงจิตดวงวิญญาณ เพื่อเป็นอนุสัยบุญญาเจต ซึ่งทางเจ้าภาพก็อยากให้มีการแสดงธรรม ตั้งแต่เมื่อวานนี้แสดงไม่ได้เพราะอากาศมันร้อน วันนี้ก็ต้องขอโอกาส ในขณะที่พระคุณเจ้าได้ฉัน เพื่อที่จะได้อนุโมทนาสาธุการในการอุปสมบทครั้งนี้ เจ้าภาพก็ได้เสียเงินไม่ใช่น้อย เสียทองเป็นจำนวนมาก ในการใช้จ่ายในการบำเพ็ญบุญ โดยมีอภิวันน้อยดาวเหนือ มาเฉลิมฉลองเมื่อคืนนี้ ภาคเช้า หลายคนหลายท่านก็ได้แขกหมอลำไปเป็นจำนวนมากเช่นเดียวกัน นั่นคือการให้ บุคคลผู้ให้นั้นย่อมเป็นที่รักของผู้รับ เช่นเดียวกัน พระพุทธศาสนาก็อาศัยความมีน้ำใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้เป็นพ่อเป็นแม่ ปรารถนาที่อยากจะให้ลูกของเรานั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งลูกชาย ได้พบสว่างแห่งทางธรรม ส่องเข้าถึงจิตเข้าถึงใจ ก็ต้องอาศัยการบวช การบวชจึงเป็นทายาทขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยตรง การบวชนั้นก็เพื่อที่จะทำให้เรานั้นได้ใช้ธรรมะในชีวิตกิจประจำวัน ดังนั้น องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทั้งหลายที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นกุกุสันโธ โกนาคมโน กัสสโป โคตโม ศรีอริยเมตไตยโย ต่อมาในวันข้างหน้านั้น บุคคลที่ได้ทำบุญไว้แล้ว ย่อมมีความบันเทิงเริงใจ คือผู้ให้ ให้ในที่นี้หมายถึงการให้ชีวิต ผู้ให้ชีวิตแก่เราก็คือบิดามารดา ผู้ให้วิชาก็ครูบาอาจารย์ ผู้ให้ความสุขก็คือบุตรธิดา ดังนั้นคุณพ่อพร คุณแม่ไทย ที่ได้มีโอกาสได้ทำอย่างนี้ ก็เพราะท่านมีบุตรธิดาที่ดี สนองตอบข้อปณิธานของคุณพ่อคุณแม่ ที่หวังจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้วายชนม์ คือลูกชายของท่านที่อายุขัยไม่ยืนยาว ดังนั้นเพื่อเป็นบุญเป็นกุศลกับท่านทั้งหลายวันนี้ เราจึงได้มาทำกรรมดี อย่างที่อาตมายกศาสนสุภาษิตไว้ในเบื้องต้นว่า Yo ca vasataṃ jīve dussīlo asamāhito, ekāhaṃ jīvitaṃ seyyo, sīlavantassa jāyomi. แปลความว่าบุคคลแม้อยู่ 100 ปี แต่คิดไม่ได้ว่าชีวิตเรานั้นเกิดแก่เจ็บตาย มีแค่นี้เอง แต่ก็คิดไม่ได้ ยังมีความโลภ ความโกรธ และความหลง Su ekāhaṃ jīvitaṃ seyyo. บุคคลเกิดแค่วันเดียว แต่รู้จักศีลจักธรรม มีจิตน้อมนำสู่การให้ทาน สมาทานศีล เจริญจิตภาวนา อย่างท่านเจ้านาคได้แสดงออก ให้ได้บวชเพื่อประพฤติปฏิบัติชอบตามศีลาจารวัตรงดงามตามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เว้นจากข้อที่ควรเว้น ทำตามข้อที่พุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้ดังนั้น การบวชจึงถือว่าเป็นการตัดสิ่งที่เราท่านทั้งหลายตัดได้ยาก คือตัดความห่วงหาอาลัย ดังนั้น อานิสงส์ของการบวชนั้น จึงทำให้ส่งผลให้บิดามารดา และวงศาคณาญาติผู้ได้มาร่วมกัน ณ สถานที่แห่งนี้ ได้กุศลกันพร้อมหน้า และยิ่งกว่าสิ่งใด คือผู้บวชจะได้ทดแทนพระคุณบิดามารดา ท่านเป็นผู้ให้ชีวิต และสมบัติอื่นๆ ทั้งหมดที่มีอยู่ ณ ตอนนี้ อันจะเป็นการไถ่โทษและตอบแทนผู้มีพระคุณของท่านทั้งสองได้อย่างถูกต้อง ตามพระบรมโอวาทพระศาสดา และจะได้มีโอกาสบำเพ็ญตนให้พบปีติสุขอันปราณีตดังที่พุทธเจ้าทรงยืนยันไว้ว่า และเสวยผลของการบวชตามกำลังความสามารถของตนต่อไป ในการแสดงพระสัทธรรมเทศนาในวันนี้ได้แสดงถึงหลักธรรมต่างๆ เพื่อให้เราเห็นว่าการจะเป็นทายาทของมรดกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้นั้น จึงจะเป็นอย่างยิ่งต้องทำการบวช เมื่อบวชเข้ามาแล้วได้ศึกษาพระธรรมคำสอน ได้ปฏิบัติตามพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ที่สำคัญคือเป็นการสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาชั่วเวลาโอกาส ที่ตนจะพึงบำเพ็ญให้เป็นไปได้ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงตรัสว่าบุญกุศลใดๆ ที่เกิดขึ้นนั้น แค่เวลาช้างวีหูงูแลบลิ้น ไก่กระพือปีกที่ทำให้คนชั่วกลายเป็นคนดีได้นั้น จึงเป็นข้อสำคัญอย่างหนึ่งว่า คนเราแม้เกิดมา 100 ปีแต่ความดีไม่มี ทานไม่มี ศีลไม่มี เจริญภาวนาไม่มี ก็เป็นโมฆะบุรุษ เกิดมาเสียเวลาเปล่า ตายไปเปล่าๆ แต่การที่เราได้บวช ได้เรียน ได้เขียน ได้อ่าน ได้ประพฤติปฏิบัติ ให้ถึงที่สุดแล้วแห่งพระสัทธรรมเทศนาที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ชี้แจงแสดงอานิสงสกถาพรรณนา อานิสงส์ผลบุญ จึงถือได้ว่า พระธวัชชัย จันทสาโรนั้น ได้ทำคุณงามความดีทั้งแก่ตนเอง เพราะการบวชสามารถที่เป็นอานิสงส์ผลบุญทั้งในโลกนี้ แล้วก็ติดตามต่อไปสู่ปรโลกเบื้องหน้า ที่สำคัญก็คือนิมิตตังสาธุรูปานัง ความกตัญญูเป็นยี่ห้อของคนดี เจ้าพระธวัชชัยได้กระทำในวันนี้ ด้วยอานิสงส์ผลบุญที่บรรดาญาติพี่น้องเพื่อนสนิทมิตรสหายได้มาร่วมกันทำในวันนี้ จึงถือได้ว่าได้มาอนุโมทนาสาธุการ การอนุโมทนาบุญนั้นคือการให้ความชื่นชมยินดี ย่อมเป็นมงคลอันสูงสุดแก่ครอบครัวคุณพ่อพร คุณแม่อุทัย จันทร์ภูมิในวันนี้ ตลอดถึงบุตรธิดาของท่านทั้งหลายที่ได้ช่วยกันขวนขวายทำคุณงามความดี ตั้งกองการกุศลอัฐบริขาร ถวายพระไว้ในบวรพุทธศาสนา ได้ทำหน้าที่ของศาสนิกในพุทธศาสนาที่มั่นคง ในพระรัตนตรัย ดังนั้นขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เทวาอารักษ์ พระเสื้อเมือง พระสงฆ์เมือง ปู่ตาหลักบ้านหลักเมือง จงนำเอาบุญกุศลนี้ไปถึงดวงวิญญาณของนายพิชิต กุลนรี ผู้วายชนม์ไปสู่ปรโลกเบื้องหน้านั้น หากดวงวิญญาณของท่านตกทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ เมื่อถึงสุขแล้วขอให้สุขยิ่งๆ ขึ้นไป พร้อมกับอนุโมทนาสาธุการให้พวกเราท่านทั้งหลายที่มาร่วมกันทำบุญในวันนี้ จงพร้อมด้วยอำนาจบุญกุศลทั้งหลายที่บรรดาท่านพระบวชใหม่คือพระเต่านั้น และบิดามารดาพร้อมทั้งญาติมิตรทั้งหลายได้บำเพ็ญมา จนถึงเวลาวันนี้จงรวมกันเป็นตบะ เป็นเดชะ เป็นพลวปัจจัย ดลบันดาลให้ท่านทั้งหลายจงประสบแต่ความสุข ความเจริญ มั่งคั่งด้วยทรัพย์สมบัติมากมาย เจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ มีอายุยืนนาน มีผิวพรรณผ่องใส มีใจเป็นสุข และขออนุโมทนาบุญท่านที่ติดกัณฑ์เทศน์ ขอให้หายทุกข์ หายโศก หายโรค หายภัย ใครไม่ติดก็ปวดต่อไป เจ็บต่อไป ท้ายที่สุดเราจะเข้าถึงคำว่าเกิดแก่เจ็บตายทุกข์นายน ขอให้มีพละกำลังที่แข็งแรง สมบูรณ์ด้วยลาภยศสรรเสริญสุขตลอดไป และเหนือสิ่งอื่นใด ขอให้พบกับบรมสุข อันเป็นสุขที่เลิศดังพระพุทธพจน์ที่เทศนามานี้ ด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ ดังแสดงพระสัทธรรมเทศนามา พอสมควรแก่เวลา ขอยุติพระสัทธรรมเทศนาลงไว้เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ เอามาป๋าเตี้ย ผู้ซอยหมายแห้งแม่หมัน 100 บาท เอาอนุโมทนาบุญ ต่อไปตั้งใจกรวดน้ำรับพร เป็นสันเขาแล้วพอดี รอจะเข้า เอากัณฑ์เทศน์ให้ไปก่อน มันก็เลยกัณฑ์เทศน์บอกว่า บ่นั้นฟังฟรีก็ปวดขาอยู่หั่นละ ผู้บ่ติดกัณฑ์เทศน์ก็ป่วยอยู่หั่นละ ผู้ใดใส่ให้รวย ให้เซาเจ็บเซาปวด
วัดพระนำ วัดไอ้นำ
เอามา
จังแบ่งไป
ไม่ ให้ตะวันให้ผู้ใดมาอย่างเดียวจะตีผู้ใดเด้อ ครับ โอ้ ผู้ใดให้เงินให้รวย เงินรวย เบิดรวยคน
อาจารย์ครับ ผมไม่ได้มาไอ้คอยได้ ผมมาขอเงิน
เอาอีกละ เอากรวดน้ำรับพรเด้อ เอาตั้งใจ
เอาฝาบาท
ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา Vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, อภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒา ท่าน ท่าน พระเจ้า วัณโณ สุขัง พะลัง Ayañca kho dakkhiṇā dinnā saṅghamhi supatiṭṭhitā, dīgharattaṃ hitāyassa ṭhānaso upakappati. So ñātidhammo ayaṃ nidassito, petāna pūjā ca katā uḷārā, ca bhikkhūnamanuppadinnaṃ, tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. อ้าว อยู่เย็นเป็นสุข อยู่ดีมีแฮง อยากได้ห่อเด้อแม่ครัวเด้อ
ถวายพระ
ใบเดียวผมนี่สิว่าเอาหยังกูวันนี้นะ
Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi.